พระไม่แท้นะคะ ถ้าแท้องค์นี้มูลค่า สามสี่ หมื่นนะ พระไม่แท้นะคะ ถ้าแท้องค์นี้มูลค่า สามสี่ หมื่นนะ คุณลุงนะคะ
ครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุเรียนครับ
สุเรียน
ครับ
มาเป็นพวงค่ะ แต่สายเรามีแค่องค์เดียวค่ะพี่พี
<laughs> เดียว
เอฟ ซี นั่นก็คือเหรียญรุ่นสอง อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ
ครับ
เหรียญรุ่นสองเก็บมานานยังจ้าเหรียญนี้
ก็นานพอสมควรแล้วครับ
เหรียญรุ่นสองเก๊ดี แต่เปิดมาเอาทองออกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพี่เอาไปขายเศษทองเอา
อ่าครับ มาเทสดู
ห่วงถ้าเป็นกลมๆของรุ่นเนี้ย
อืม
กลมๆเนี่ยเก๊เลย แต่ถ้ามีความเป็นขยักเหมือนกอไก่ องค์นี้นะคะ มีโอกาสแท้แล้วตอนนี้แต่เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะคะพี่พีเอฟซี
ครับผม แกะเลยครับ
ส่วนราคาตียังไงจ๊ะ
ก็แล้วแต่จะให้ล่ะครับ
และนี่เดินมายังไงคะเนี่ย
อ๋อข้าม ข้ามเรือจากฝั่งสีลมมาครับ
ข้ามเรือจากฝั่งสีลมแล้วติดตามจากช่องทางไหนอยู่คะ
ทาง ทาง TikTok ฮะแล้วเพื่อนก็เคยมา
อ่าจาก TikTok เพื่อนเคยมา
ครับ
เพื่อนเพื่อนมาได้เงินกลับบ้านไหม
เขาบอก เอ้ยผมไม่ได้ถามนะ
อ้าวเหรอ
เขาบอกเออให้รู้จักไว้เท่านั้นน่ะแล้วก็จะได้แนะนำคนอื่นได้คนอื่นได้ถูก
อ้าวเหรอคะ ได้เลย แกะกันสดๆนะคะหนึ่งเลยเหมือนที่ดาพูดเสมอนะคะ เงินแท้ พระต้องแท้ ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โหอันนี้เลี่ยมโบราณเลยนะ และในสร้อยเนี่ย คุณพี่ห้อยสายไหนบ้าง
<laughs> เพราะผมไม่ค่อยชำนาญต้อง ให้น้องเขาดู
เปิดเปิดมารอยตัดข้างๆเริ่มเริ่มเหนื่อย
ได้เลย
เหรียญเนี่ยถ้ารอยตัดเต็มคือเก๊นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้เสร็จเรียบร้อยเนาะณตอนนี้นะคะ
อ่า
แกะออกมาเรียบร้อย พระไม่แท้นะคะ ตอนแรกดูแล้วเหมือนจะมีโอกาส พอแกะออกมาจริงห่วงกลมดิกเลย ที่สำคัญรอยตัดเป็นรอยตัดเต็มนะคะ เหมือนพระใหม่พระเก๊นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วย ยังไงถ้าไม่มั่นใจก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ไอคอนสยามชั้น ยู จี ค่ะ ถ้าแท้องค์นี้มูลค่า สามสี่ หมื่นนะ แต่วันนี้ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้รู้ความจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ